อย่างงุนงิดงานเราเยอะมากเฮ้ยเฮ้ยควิกล่มไปแล้วควิกสติกล่มไปแล้ว อ่ะเอองานเราเยอะมากจนไม่มีเวลาเตรียมตัวเนื้อหาว่าอาทิตย์นี้เราจะคุยอะไรกันดีปกติเราก็จะมีหัวข้อยกเนาะว่าคุยเรื่องนี้กันดีกว่าเราจะได้มีธีมของแต่ละ week week ที่แล้วเราคุยอะไรกันนะสอบสอง week สอง week ที่แล้วอะ
น่าจะเรื่อง เดี๋ยวนะอันนี้ที่แล้วเกี่ยวกับ เอ็น เอฟ ที มีคุณค่าสักอย่างนะมีคุณค่า
มีคุณค่าเป็นครั้งแรกเลยเปล่า
เอ๊ะเดี๋ยวนะครั้งที่แล้วเรื่องผมก็ลืมเดี๋ยวนะ
ครั้งที่แล้วที่ซอฟแบบซอฟโซโล่ไปชั่วโมงหนึ่งอะ
เออครั้งที่แล้วเรื่องอะไรอ่ะ มีใครช่วยจำได้ไหมฮะมีใครจำได้ไหมลืมจริงเนี่ย
แย่แล้ว ไม่เป็นไรแต่ว่าครั้งเนี้ย
เรื่องอะไร
ครั้งเนี้ยเรามา หาหัวข้อกันว่าจะคุยอะไรกันดีแต่ก่อนระหว่างนี้ยังหาหัวข้อไม่เจอเมย์มาเล่าเรื่องกิจกรรมที่จะทำวันอาทิตย์นี้ให้ฟังก่อนไหมระหว่างนี้ใครคิดหัวข้ออะไรออกพิมพ์มาเลยนะครับ เราจะได้ยกหัวข้อมาแล้วคุยกันเล่นๆกันสักชั่วโมงสองชั่วโมงเนาะ เอาหัวข้อที่ธีมหลักๆเลยคือคุยแล้วมันแบบสามารถ apply เอาสิ่งนั้นๆมาใช้อะไรก็ได้กับโปรเจกต์เราก็ได้หรือโปรเจกต์คนอื่นก็ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะหรือเอาเรื่องที่เกิดขึ้นในวงการมาเมาส์อะไรมาเมาส์กัน เกิดจะได้เรียนรู้อะไรกันคืออาจจะแบบอายุตัวอย่างเช่นที่แบบเอ่อโปรเจกต์บางโปรเจกต์ โปรโมทมาดีมากแต่สุดท้ายขายไม่ได้เพราะอะไร เออหรือว่าบางโปรเจกต์ขายได้เป็นร้อยล้านแต่ว่าอยู่ดีราคาร่วงเพราะอะไรอะไรเงี้ยอยากวิเคราะห์อะไรเงี้ยได้หมดเลยนะ อ่ะถ้างั้นก็ เอ่อฝากพิมพ์มาได้เลยนะครับ อ่ะเมย์อัปเดตหน่อยจ้า
เมย์อะไรจ๊ะ
อัปเดตเล่าให้ฟังหน่อยนะสิ่งที่จะเกิดขึ้น
สวัสดีมิตรรักแพนแพนแพนเฟง
ตัวเอง
สวัสดีมิตรรักแพนเฟงทุกท่านค่ะ ไม่ค่อยเข้ามา พูดคุยเนอะตรงนี้ เพราะว่าโดนเดฟแย่งพูดนะคะ
คือบอกว่าไม่ได้เข้ามาแต่จริงๆนั่งอยู่ข้างๆตลอดเถอะแหม
ก็ มาอัปเดตเรื่องวันกิจกรรมวันอาทิตย์นี้ หลายๆคนจะไป ร่วมแข่งขันกีฬาสีไม่ใช่ นะคะเป็นการกิจกรรมออกกำลังกับพวกเราเนาะ ทั้งสามสิบท่านนะคะ แล้วก็มีทีมงาน ทีมมอดอีกจำนวนหนึ่งนะคะ ก็เมื่อกี้ไปคุยกันเตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมงานนะคะ final แล้วว่าแจกจ่ายงานว่าใคร ใครทำอะไรจุดไหนอะไรยังไงบ้าง เป็นรูปเป็นร่าง แล้วก็ เกือบเสร็จหมดทุกอย่าง ไม่รู้มีใครเห็นเสื้อเรายังก็ขิงเสื้อให้ดู
ข้อ announcement เลยนะ
เออ เข้าเข้าไปดู เออ พี่เอาลง
ให้
announcement ได้
พี่ลง announcement ให้
เดี๋ยว นะคะ ก็มีเสื้อแบ่งออกเป็นสองชุด ชุดแรกจะเป็นสำหรับคนที่ไปทำกิจกรรมเนอะ แล้วก็มี คนที่คนทางบ้านด้วย คนทางบ้านที่สั่ง นะคะ ก็เดี๋ยวส่งให้ จะรีบส่งให้ เสื้อจะได้วัน ศุกร์นี้แล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยว คุณมอมอเป็นหวัดไหมครับ เป็นยิ่งกว่าหวัดเลยค่ะพี่ เป็นเยอะมากเลยค่ะ เขียนยังไงก็ไม่ ลายมือก็ไม่ดีสักที
จริงๆไม่เป็นหวัดครับเป็นบ้าครับ
แกมาคุยไหมแกมาคุยเองไหมมานี่มา
คุยต่อครับโทษโทษโทษ
สวัสดีค่ะที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ มินเมย์นะคะ อยู่ในร่างเดฟค่ะ <laughs> ไม่ใช่ นะคะ ก็กิจกรรมตอนนี้ที่เราจะจัดนะคะ เอ่อ คืบหน้าไปได้ประมาณสักสักเจ็ดสิบแปดสิบแล้วค่ะ เหลืออีกยี่สิบ อีกเล็กๆน้อยๆเนอะเราก็ประชุมกันเรื่อยๆอยู่แล้วนะคะ อัปเดตแต่ละวีคว่าเราทำอะไรไปบ้าง เรื่องแบบ aggressive ไม่ใช่
โอเค
progressive ไม่มีใครช่วยเลยวะคนเนี้ย
นี่ไม่ใช่เล่นมุกนะครับพูดผิดจริงนะฮะ
<laughs> progressive เอออ่ะโอเคประมาณประมาณประมาณนี้นะคะแล้วก็ อย่างที่ทราบกันว่าเราก็ มีดีลกับ partner นะคะ เอ่อของของทางสายกีฬาเนี่ย เดี๋ยวทางวันนั้นวันนั้นก็จะได้เจอพี่ๆเขาด้วยเออลืม มีของแจก ให้กับ คือ โปรเจกต์เนี้ยพอเราเรามีคนที่ไปร่วมกิจกรรมสามสิบใช่ป่ะคะแล้วก็มีคนที่เหมือนสั่งเสื้อ สั่งเสื้อมาอีกจำนวนหนึ่งอะไรเงี้ยเราได้ของแจกมาซึ่งของแจกจาก จากเอ่อ Banana Run เนี่ยรอบเนี้ยคือแจกแบบอย่าง แจกอย่างอย่างเต็มอ่ะสิบรางวัลนะคะเป็น รางวัลที่ ให้ดูเลยไหม เดี๋ยวก่อนละกัน
เปิดกล้องไม่ได้
เออลืมไปเนาะไม่ได้เปิดก็อ๋อเออเราอยู่ใน Discord เนาะอะไรของหนูเนี่ย
จริงๆเปิดได้เปิดได้แหละแต่ว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ รางวัลก็เดี๋ยวมีมีจาก Banana Run สิบรางวัลนะคะแล้วก็มีจาก Apetimism Original สามรางวัลใหญ่เป็นสามรางวัลใหญ่ที่ยังให้ทีมมอสดูแล้วแต่ว่ายังยังไม่ได้ เอาลงเดี๋ยวจะ เดี๋ยวหลังจากนี้ค่ะพวกของจาก Apetimism Original จะค่อยๆแบบ เผยแพร่ให้ทราบ นะคะเผยแพร่ให้ดูทีละอย่างทีละอย่างแล้ว แล้วก็เอ่อเรื่องรางวัลไปแล้วเรามี ส่วนรางวัลเนี่ยเราจับเป็น lucky draw เลยค่ะหนึ่งหนึ่งเสื้อหนึ่งตัวหนึ่งสิบ นะคะก็สามสิบท่านแล้วก็มีอีกสิบสามท่านที่สั่งเสื้อก็จะจับขึ้นมาเป็นใครก็แจกรางวัลให้ไปเลยของรางวัล มีหลายสิ่งอย่างเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะแอบขิงให้ดูเรื่อยๆทีละอย่าง <laughs> โอเคมาพูดถึงส่วนของวันที่เราจะไปเจอกันนะคะ มีมีคำถามถามว่าเอาแล้วถ้าฝนตกทำยังไงตอนนี้นะคะ
กลับบ้านนะ
เดฟค่ะ กิจกรรมกิจกรรมเราตอนนี้คือเราทำกลางแจ้งเนอะแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าฝนตกอะค่ะคิดว่าไม่จะไม่ย้ายที่จะไม่เปลี่ยนวันแล้วเพราะว่าดูแล้วนะคะตอนเช้าเนี่ยน่าจะถ้าตกถ้าเกิดกรณีที่มันแบบโหพายุเข้ามันอาจจะตกไม่นานมากอะไรเงี้ยเราก็เลยมี มีสถานที่สำรองซึ่งเป็นสถานที่อยู่อยู่ในร่มนะคะเราก็ปรับเปลี่ยนวิธีการก็คือแบบอาจจะเป็นการสอน เอ่อสอนทฤษฎีแล้วก็รอฝนหยุดแล้วก็กลับมาทำกิจกรรม outdoor กัน กลางแจ้งรอฝนหยุดสักแป๊บหนึ่งอะไรประมาณนี้หรือถ้ามันไม่ได้ก็ปรับเปลี่ยนหน้างานค่ะแต่ว่ามีที่ให้หลบร่ม อืม แล้วก็ของรางวัลที่เป็น เอ็น เอฟ ที ที่จะแจกให้กับคนที่ไปร่วมงาน เฉพาะคนที่ไปร่วมงานนะคะ อันนี้ อันนี้เป็น เอ็น เอฟ ที เนี่ยแจกเฉพาะคนที่ลงทะเบียนและร่วมกิจกรรมไปจริงๆเท่านั้นเนาะ คนที่ไม่ไปขออนุญาตสงวนสิทธิ์นะคะ ก็ไม่ได้แจกให้กับคนที่ไม่ได้ไปเนาะ จริงๆวันนี้ถาม ถามพี่เนยว่าจะคุยเรื่องหัวข้ออะไร พี่เนยบอกว่าคิดไม่ออกนะคะ แล้วก็ให้เมย์มาคั่นเวลา ฉันก็เป็นแค่ตัวคั่นเวลาเท่านั้นแหละ เฮ้ย มีเรื่องจะบอกอ่ะ เมื่อกี้ยังไม่ได้บอกทีมมอสอ่ะ ลืม บอกพร้อมๆกันเลยไหม
พี่จะรู้ไหม
หรือว่ายัง
อะไรอะ
หรือว่ายังไม่บอก คือเหมือนช่วงเนี้ย เราเหงาๆ เราไม่ค่อยได้คุยอะไรกันมาก เดี๋ยวเราจะมี อาทิตย์หน้าคุยไปยัง อาทิตย์หน้าว่าจะมี speaker เอาเฮ้ย คือเมย์หันไปมองหน้าเดฟ เดฟแบบ เดฟ เดฟตีหน้ามึนใส่ แกอย่าเพิ่งตีมึน
พูดเลยครับ
แกอย่าเพิ่งตีมึน เดฟงงนะคะว่าตอนนี้สมอง overload ไปแล้ว อาทิตย์หน้าค่ะ เราจะมี เอางี้เราเคยคุยกันไว้เนอะว่า เออเราอยากมีการแบบแลกเปลี่ยน แลกเปลี่ยนดาว จะให้ จะเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวมีการแลกเปลี่ยน speaker นะคะ ก็คือ เอ่อ อาจจะเชิญคนที่เป็น เป็น founder หรือว่า หรือว่าเป็นบุคคลสำคัญใน ในวงการ เอ็น เอฟ ที นะคะ หรือว่าจะคริปโต หรือว่าจะคนที่เดี๋ยวพอจะมี connection ไปเชิญเขามา <laughs> ประมาณนี้นะคะ มาร่วมพูดคุยอย่างน้อยเนี่ย อยากให้มันมีกิจกรรมอะไรที่เป็นอย่างจริงๆพอไปไปฟังแต่ละโปรเจกต์มา เรารู้สึกว่าโปรเจกต์เราอ่ะ ค่อนข้างจะแบบ เรามีผู้ฟังที่ดีเนาะ เราอาจจะทำกิจกรรม เราเขาเรียก